ขยะแผงโซลาร์เซลล์อาจใกล้ถึงจุดวิกฤตในอีก สองถึงสาม ปี เกิดอะไรขึ้น แล้วเราต้องทำยังไง KongGreenGreen Clean Energy สรุปมาให้ฟังแล้วจ้าสำนักข่าว The Guardian ออกมาเตือน ตามรายงานของคุณเติ้งหลง นักวิจัยด้านวิศวกรรมและสิ่งแวดล้อมในออสเตรเลีย ว่าถ้าในช่วง สองถึงสาม ปีนี้การผลิตโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบ เท่าตามที่คาดไว้ ขยะจากแผงโซลาร์เซลล์อาจถึงจุดวิกฤต แร่เงินอาจจะหมดโลกภายใน ยี่สิบ ปี แล้วที่ซีเรียสไม่แพ้กันก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ เพราะการขุดแร่และแปรรูปวัตถุดิบเป็นโซลาร์เซลล์ก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง ตัววัตถุดิบหลักอย่างซิลิคอนก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆ ยิ่ง demand สูงก็ยิ่งต้องกระหน่ำขุดเหมือง ระบบนิเวศโดยรอบก็ยิ่งพัง แผงโซลาร์รุ่นเก่าที่ประสิทธิภาพต่ำกว่าก็ยิ่งโดนโละ บริษัทรีไซเคิลแผงโซลาร์ส่วนใหญ่ก็แค่ถอดโครงเหล็กภายนอกกับสายไฟออก แล้วก็ทิ้งกระจกไปดื้อๆ หรือแค่ขุดหลุมฝังกลบ วัตถุดิบหลักที่เป็นธาตุกึ่งโลหะก็อาจรั่วไหลไปสะสมในชั้นน้ำบาดาล แต่สายรักโลกก็อย่าเพิ่งใจเสียกันไปนะครับ เทคโนโลยีโซลาร์แบบใหม่ที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นใช้ได้นานขึ้น ก็จะช่วยให้ใช้วัตถุดิบน้อยลง และตอนนี้อุตสาหกรรมโลหะแก้วและอิเล็กทรอนิกส์ก็เริ่มรับรีไซเคิลโซลาร์เซลล์กันแล้ว และภายในปี สองพันยี่สิบห้า ก็อาจจะมีข้อบังคับให้ผู้ผลิตโซลาร์เซลล์ต้องรับรีไซเคิลผลิตภัณฑ์ของตัวเอง คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจ้า